ณ เมืองเล็กๆ ที่เงียบสงบและแฝงไปด้วยความลึกลับ ชายหนุ่มนามว่า นที กลับมาที่บ้านเกิดหลังจากหายหน้าไปนานหลายปี นทีเป็นคนมีเสน่ห์ มีความสามารถในงานศิลปะและการออกแบบ และมีความลับบางอย่างที่เขาเก็บซ่อนไว้ตลอดมา การกลับมาครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเยี่ยมเยือนบ้านเกิด แต่ยังเป็นการหาคำตอบของปริศนาในอดีตที่ยังค้างคาใจ เมื่อเขาเดินเข้ามาในบ้านเก่าแก่ของครอบครัว ความทรงจำในวัยเด็กก็เริ่มย้อนกลับมา มันเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ แต่เมื่อแม่ของเขาเสียชีวิตไปอย่างกระทันหันในคืนหนึ่ง ความอบอุ่นนั้นก็กลายเป็นความมืดมิดที่กลืนกินหัวใจของนที คืนแรกที่นทีกลับมา เขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในบ้านหลังนี้ มันดูเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของบ้าน ความรู้สึกหนาวเย็นแปลกๆ เกิดขึ้น เมื่อเขาเดินผ่านห้องต่างๆ เหมือนกับว่ามีสายตาบางคู่กำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา นทีก้าวเข้าไปในห้องทำงานของพ่อผู้ล่วงลับ เขาพบกับกล่องเก่าที่ถูกลืมไว้ในตู้หนังสือ เมื่อเปิดกล่องออก เขาพบกับจดหมายเก่าๆ และภาพถ่ายที่ซีดจาง มันเป็นภาพถ่ายของหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ใบหน้านั้นกลับดูคุ้นเคยอย่างประหลาด นทีเริ่มสืบค้นเกี่ยวกับหญิงสาวในภาพถ่ายนี้ และได้พบว่าเธอเคยเป็นคนรักเก่าของพ่อเขา แต่ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน หรือเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ทุกอย่างที่นทีค้นพบทำให้เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเรียกร้องให้เขาค้นหาความจริงที่ถูกปกปิดไว้ เขาต้องการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีต และเหตุใดหญิงสาวคนนี้ถึงมีความสำคัญกับพ่อของเขามากขนาดนั้น ในขณะที่นทีกำลังดำเนินการสืบหาความจริง เขาก็เริ่มสังเกตเห็นว่ามีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นรอบตัว ทั้งเสียงกระซิบในความมืด และเงาที่เคลื่อนไหวโดยไม่มีที่มา มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งกำลังติดตามเขาอยู่ เมื่อความจริงเริ่มปรากฏ นทีจึงพบว่า การสืบหาความจริงในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่จะเปิดเผยความลับในอดีต แต่ยังอาจนำพาเขาไปสู่ความอันตรายที่คาดไม่ถึง ความลวงที่ถูกปิดบังไว้ อาจกลายเป็นบ่วงที่ดึงเขาเข้าสู่ความมืดมิดอย่างไม่มีทางกลับ หลังจากพบภาพถ่ายของหญิงสาวปริศนา นทีรู้สึกไม่สบายใจ เขาตัดสินใจเก็บกล่องนั้นไว้ใกล้ตัว เพราะมันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาที่กำลังคลุมเครือในจิตใจของเขา คืนนั้นนทีนอนไม่หลับ ภาพถ่ายของหญิงสาวผู้นั้นปรากฏขึ้นในความคิดของเขาตลอดเวลา แม้กระทั่งในความฝัน เขาเห็นตัวเองเดินอยู่ในป่าทึบที่ไร้แสงจันทร์ ลมหนาวพัดผ่านร่างเขา เสียงกระซิบแผ่วเบาดังก้องอยู่รอบตัว เสียงเหล่านั้นไม่ชัดเจน แต่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความหวาดกลัว เมื่อเขาเดินทางต่อไป เขาเห็นแสงไฟริบหรี่ตรงหน้า ราวกับมีคนจุดไฟขึ้น เขารีบเดินเข้าไปหาต้นตอของแสงนั้น และพบว่ามันเป็นกระท่อมเก่าๆ ที่ถูกทิ้งร้างนานมาแล้ว บนพื้นไม้ที่สึกกร่อนนั้น นทีเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกับในภาพถ่าย นั่งอยู่ท่ามกลางกองไฟที่กำลังมอดดับ เธอหันหน้ามาทางเขา ดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตา ช่วยฉันที เสียงเธอแผ่วเบา ราวกับลมพัดผ่าน ฉันติดอยู่ที่นี่ นทีสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อชุ่มตัว ความฝันนั้นชัดเจนเหมือนจริง แต่เขาไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันหมายความว่าอย่างไร เขาพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่ลึกๆในใจเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ฝันธรรมดา เช้าวันถัดมา นทีตัดสินใจไปยังห้องสมุดเก่าๆของเมือง เพื่อค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหญิงสาวในภาพถ่าย เขาหวังว่าจะได้เจอร่องรอยของเธอในบันทึกเก่าๆที่นั่น ในขณะที่เขาพลิกหน้าหนังสือเก่าๆ นทีเจอรายงานการหายตัวไปของหญิงสาวชื่อ มาลี เมื่อ 20 ปีก่อน เธอเป็นที่รู้จักในฐานะหญิงสาวสวยที่มีจิตใจอ่อนโยน แต่ก็หายตัวไปอย่างลึกลับในคืนหนึ่งหลังจากที่พ่อของนทีออกเดินทางไปยังกรุงเทพ นทีพบว่ามีการสืบสวนเกี่ยวกับการหายตัวไปของมาลี แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครพบเบาะแสอะไรเพิ่มเติม การหายตัวไปของเธอกลายเป็นเรื่องลืมเลือนในที่สุด ระหว่างที่เขาค้นหา นทีก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่ แต่เมื่อเขาหันไปมองรอบๆ กลับไม่พบใครเลย เขารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยในที่แห่งนี้ บางทีเงามืดในความลวงอาจใกล้เข้ามามากกว่าที่เขาคิด นทีตัดสินใจกลับไปยังบ้าน เขารู้ว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง เมื่อค้นหาความจริงที่ถูกปิดบังไว้ ในขณะที่เขาเดินกลับบ้าน ฝนเริ่มตกลงมาอย่างหนัก เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องราวกับจะเตือนเขาถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา เมื่อเขากลับมาถึงบ้าน นทีพบว่าประตูห้องทำงานของพ่อถูกเปิดออก เขาจำได้แน่ชัดว่าเขาเป็นคนปิดมันไว้ก่อนออกจากบ้าน เมื่อเขาเดินเข้าไปในห้องนั้น ความรู้สึกหนาวเย็นก็แผ่ซ่านขึ้นมาอีกครั้ง ในความมืดมิดของห้องนั้น นทีเห็นเงาคนหนึ่งยืนอยู่กลางห้อง เงานั้นหันหลังให้เขา แต่ก็ยังให้ความรู้สึกว่ากำลังจ้องมองเขาอย่างไม่ละสายตา มาลีใช่ไหม นทีถามออกมาด้วยเสียงสั่น เงานั้นไม่ได้ตอบ แต่มันค่อยๆ หายไปในความมืด ทิ้งให้นทีอยู่กับความรู้สึกหลอนและคำถามมากมายที่ยังไม่ได้คำตอบ นทีนั่งนิ่งอยู่ในห้องทำงานของพ่อที่เงียบสงัด ความคิดพันกันยุ่งเหยิงหลังจากเผชิญกับเงาปริศนาในความมืด เสียงหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นทุกครั้งที่หวนคิดถึงภาพนั้น เขารู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อหาคำตอบให้ได้ แต่ไม่รู้ว่าควรเริ่มจากที่ไหน เขาตัดสินใจกลับไปที่กล่องใบนั้นอีกครั้ง หยิบภาพถ่ายและจดหมายเก่าๆออกมา นทีพลิกดูจดหมายเหล่านั้นทีละฉบับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นจดหมายรักของพ่อเขียนถึงมาลี ทุกคำในจดหมายเต็มไปด้วยความรักและความคิดถึง แต่ในจดหมายฉบับสุดท้าย กลับมีข้อความที่ทำให้เขารู้สึกหนาวสะเทือนในใจ มาลี ฉันไม่อาจปกป้องเธอได้อีกต่อไป ฉันเสียใจที่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเช่นนี้ แต่ความจริงกำลังใกล้เข้ามา เธอต้องหนีไป หนีไปให้ไกลที่สุด ก่อนที่มันจะสายเกินไป จดหมายถูกตัดจบลงแค่นั้น นทีเริ่มสงสัยว่าพ่อของเขารู้เรื่องอะไรกันแน่ และมันเกี่ยวข้องอะไรกับการหายตัวไปของมาลี ในคืนนั้น นทีตัดสินใจเดินไปยังสถานที่ที่เคยเป็นบ้านเก่าของมาลี ซึ่งตอนนี้กลายเป็นบ้านร้างที่ไม่มีใครอาศัยอยู่มานานหลายปี บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ริมป่าใหญ่ และได้กลายเป็นสถานที่ที่คนในเมืองหลีกเลี่ยง เพราะเชื่อว่ามีวิญญาณสิงสถิตอยู่ นทีรู้สึกว่ามันเป็นกุญแจสำคัญที่จะเปิดเผยความลับทั้งหมด เขาเดินทางไปที่บ้านร้างในคืนเดือนมืด โดยไม่มีใครบอกให้รู้ล่วงหน้า เมื่อเขาไปถึงบ้านหลังนั้นดูมืดมนและทรุดโทรม บรรยากาศเงียบสงัดและน่าขนลุก เขาผลักประตูที่ผุพังเข้าไปภายใน ความเงียบสงบถูกทำลายด้วยเสียงเอี๊ยดอ๊าดของพื้นไม้ที่ย่ำไปด้วยความระแวดระวัง เขาเดินสำรวจไปรอบๆบ้าน พยายามหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะบอกได้ว่ามาลีเคยอยู่ที่นี่ แต่แล้วในขณะที่เขากำลังสำรวจห้องเก่าของมาลี เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบามาจากห้องถัดไป เสียงนั้นเหมือนกับที่เขาได้ยินในความฝัน มันเรียกชื่อของเขาอย่างชัดเจน นที นทีหยุดเดิน หัวใจเขาเต้นรัว เสียงนั้นฟังดูคุ้นเคยอย่างประหลาด แม้ว่าจะไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิตจริง เขาตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไป และมันนำไปทางเข้าไปสู่ห้องใต้ดินที่ซ่อนอยู่ใต้บ้าน ห้องที่ถูกปิดผนึกไว้ด้วยประตูเหล็กสนิมเขรอะ เขาลังเลอยู่ชั่วขณะก่อนที่จะเปิดประตูออก มันส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดดังสนั่น ในห้องใต้ดินนั้นมีเพียงแสงริบหรี่จากหน้าต่างเล็กๆ ที่ติดอยู่เหนือผนัง ความมืดคลุมครอบไปทั่วบริเวณ แต่ในมุมหนึ่งของห้อง นทีเห็นเงาเคลื่อนไหวบางอย่าง เขาเดินเข้าไปใกล้ และพบกับสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิด ในมุมนั้นมีตู้เหล็กเก่าๆ ที่ดูเหมือนถูกปิดทับไว้นานหลายปี เมื่อเขาเปิดตู้เหล็กนั้นออก เขาพบกล่องไม้เล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ภายใน นทีค่อยๆ เปิดกล่องออก และในนั้นเขาพบกับไดอารี่เก่าๆ ของมาลี ทุกหน้าของไดอารี่เต็มไปด้วยข้อความที่บอกเล่าถึงความหวาดกลัว และความรู้สึกถูกติดตามจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้ ในหน้าสุดท้ายของไดอารี่ มาลีได้เขียนถึงวันที่เธอหายตัวไป เธอเขียนว่า ฉันรู้สึกว่าพวกเขาจะมาในคืนนี้ พวกมันรู้ว่าฉันรู้ความลับของพวกเขา และฉันไม่มีทางหนีอีกต่อไป ถ้าฉันหายตัวไป ฉันขอให้ใครก็ได้ที่พบไดอารี่เล่มนี้ช่วยฉันด้วย นทีรู้สึกหนาวเย็นจับใจ นี่ไม่ใช่เพียงแค่ความลับของครอบครัว แต่เป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อชีวิตของหลายคน เขาตัดสินใจจะไม่ถอย และจะหาคำตอบให้ได้ว่าใครหรืออะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังของการหายตัวไปของมาลี และเหตุผลใดพ่อของเขาถึงมีส่วนเกี่ยวข้อง เสียงกระซิบจากอดีตดังขึ้นอีกครั้ง มันนำทางนทีไปสู่ความจริงที่ถูกปิดบังไว้นานนับปี และการเปิดเผยครั้งนี้ อาจเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล นทีถือไดอารี่ของมาลีไว้แน่นในมือ ข้อความในหน้าสุดท้ายยังคงสะเทือนอยู่ในใจของเขาอย่างชัดเจน แต่เขายังต้องการคำตอบเพิ่มเติม ข้อความนั้นบอกถึงบางสิ่งที่น่ากลัวและเหนือธรรมชาติ สิ่งที่มาลีเชื่อว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอหายตัวไป เมื่อออกจากบ้านร้าง นทีรีบกลับไปที่บ้านของตัวเอง เขาต้องการเวลาทบทวนเรื่องราวทั้งหมด และคิดหาวิธีที่จะเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ แม้เขาจะรู้สึกกลัวและกังวลใจ แต่ความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือมาลีและค้นหาความจริงนั้นมีมากกว่า เมื่อเขามาถึงบ้าน เขากลับพบว่าไฟในบ้านเปิดอยู่ ทั้งที่เขาจำได้ชัดเจนว่าได้ปิดไฟก่อนออกจากบ้าน นทีเดินเข้าไปด้วยความระมัดระวัง ขณะที่เดินผ่านห้องนั่งเล่น เขาก็เห็นหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวโปรดของแม่เขา หญิงชรานั่นคือ ยายแสง หญิงชราเพื่อนบ้านที่เลี้ยงดูเขาในวัยเด็ก ยายแสง นทีพูดขึ้นอย่างตกใจ ยายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ยายแสงเงยหน้าขึ้นมองนที ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกังวล นที ยายรู้ว่าวันนี้จะมาถึง วันที่ความลับในอดีตจะถูกเปิดเผย นทีไม่เข้าใจสิ่งที่ยายแสงพูด แต่ก่อนที่เขาจะได้ถามอะไรต่อ ยายแสงก็ลุกขึ้นและยื่นมือมาหาเขา มาเถอะลูก ยายมีบางสิ่งที่ต้องบอกเจ้า มันเป็นเรื่องที่ยายเก็บไว้นานหลายปี ยายคิดว่าถึงเวลาที่เจ้าจะต้องรู้ความจริงแล้ว นทีตามยายแสงไปยังห้องครัว ซึ่งเป็นห้องที่ยายแสงชอบนั่งพักผ่อนในยามเย็นตอนที่เขายังเด็ก เมื่อทั้งสองนั่งลง ยายแสงเริ่มเล่าเรื่องที่ทำให้โลกของนทีสั่นสะเทือน พ่อของเจ้ากับมาลีเคยเป็นคนรักกัน แต่ความรักของพวกเขาก็ไม่ได้ราบรื่น มีบางสิ่งที่มืดมิดเข้ามาแทรกแซง มันไม่ใช่คน แต่เป็นวิญญาณชั่วร้ายที่ถูกปลุกขึ้นมาโดยบังเอิญ วิญญาณนี้เคยถูกกักขังไว้ในป่าใกล้ๆ แต่วันหนึ่ง มันถูกปลดปล่อย และมันต้องการเอาชีวิตของมาลี เพราะเธอมีบางสิ่งที่วิญญาณนั้นต้องการ นัททีฟังด้วยความไม่เชื่อ แต่ก็ไม่รู้ ตอนนี้เขาไม่มีเหตุผลที่จะไม่เชื่อสิ่งที่ยายแสงเล่า พ่อของเจ้าพยายามปกป้องมาลี เขารู้ดีว่าการอยู่ด้วยกันอาจทำให้วิญญาณนั้นยิ่งแข็งแกร่งขึ้น พวกเขาจึงตัดสินใจแยกจากกัน และในที่สุดมาลีก็ถูกตามหาเจอและหายตัวไปในคืนนั้น พ่อของเจ้าเก็บความลับนี้ไว้ในใจจนกระทั่งเขาจากไป นาทีเริ่มเข้าใจว่าทำไมพ่อของเขาถึงเป็นคนเงียบขรึมและเก็บตัวหลังจากที่แม่ของเขาเสียชีวิต เรื่องราวทั้งหมดนั้นส่งผลกระทบต่อจิตใจของพ่อเขาอย่างลึกซึ้ง แล้ววิญญาณนั้นยังอยู่ไหม นาทีถามด้วยความกลัว ยายแสงพยักหน้า มันยังคงวนเวียนอยู่ในป่านั้น และยังคงมองหามาลี มันไม่เคยได้สิ่งที่ต้องการ และนั่นทำให้มันไม่ยอมไปไหน ยายเชื่อว่าเจ้าคือคนเดียวที่สามารถหยุดมันได้ เจ้าต้องทำให้มันสงบสุข และปลดปล่อยดวงวิญญาณของมาลี นาทีกลับมาที่ห้องทำงานของพ่อด้วยความรู้สึกหนักอึ้งในใจ เขารู้ว่างานนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และเขากำลังต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต แต่เขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป เขาเปิดกล่องที่พ่อของเขาเก็บไว้ และพบเครื่องรางเก่าๆ ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่พ่อของเขาใช้เพื่อปกป้องมาลี นทีหยิบมันขึ้นมาและรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมา เขาตัดสินใจว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่เขาต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายและปลดปล่อยดวงวิญญาณของมาลี เขารู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ความรักและความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือเธอคือสิ่งที่ทำให้เขากล้าเผชิญกับความมืดมิด กลางดึกของคืนนั้น นทีออกเดินทางไปยังป่าลึกที่ยายแสงบอกว่าเป็นที่สถิตของวิญญาณร้าย เขามีเครื่องรางของพ่อที่เขาเชื่อว่าจะช่วยปกป้องเขาจากอันตราย และในมือของเขายังมีไดอารี่ของมาลีที่อาจเป็นกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยวิญญาณของเธอ เมื่อเขาเดินเข้าไปในป่า เสียงธรรมชาติที่เคยคุ้นเคยกลับหายไปหมด ราวกับว่าป่าทั้งหมดกำลังเฝ้าระวังการมาของเขา ลมพัดกระโชกแรงจนทำให้ใบไม้ปลิวว่อน แต่ภายในใจของนทีกลับรู้สึกถึงความเงียบที่น่ากลัว เขายังคงก้าวเดินต่อไป จนกระทั่งเขามาถึงบริเวณที่ยายแสงบอกว่าเป็นที่สถิตของวิญญาณ ที่นี่มีเพียงต้นไม้ใหญ่ที่ดูเก่าแก่และสูงตระหง่าน ต้นไม้ที่เหมือนกับมีชีวิต เมื่อเขาเข้าไปใกล้ ก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมา มันทำให้เขารู้สึกหนาวเหน็บไปทั่วร่างกาย ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังก้องในอากาศ มันคือเสียงของมาลี เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความทุกข์ทรมาน ช่วยฉันด้วย นที นทีเรียกชื่อของมาลีออกมา แต่แทนที่จะได้ยินเสียงตอบกลับ เขากลับได้ยินเสียงหัวเราะแหบแห้งของวิญญาณร้ายที่ดังขึ้นมาจากทุกทิศทุกทาง เสียงนั้นกึกก้องและน่ากลัวจนทำให้นทีสะดุ้งสุดตัว เจ้าคิดว่าตัวเองจะช่วยเธอได้หรือ เสียงนั้นกล่าวออกมาด้วยความเย้ยหยัน เธอเป็นของข้า และไม่มีใครจะเอาเธอไปจากข้าได้ นทีพยายามตั้งสติ เขาหยิบเครื่องรางของพ่อออกมา และยกขึ้นสูง แสงของเครื่องรางส่องสว่างเป็นประกายเจิดจ้า แสงนั้นทำให้เงามืดรอบตัวเขาถอยห่างออกไปเล็กน้อย แต่วิญญาณร้ายกลับหัวเราะด้วยความชั่วร้าย แสงนิดหน่อยนั้นจะไม่ช่วยเจ้าได้หรอก ทันใดนั้น พื้นดินก็สั่นไหว และรากไม้ใหญ่ของต้นไม้เก่าแก่ก็เริ่มเคลื่อนไหว มันเลื้อยเข้ามาหานที ราวกับพันธนาการเขา นทีพยายามหลบหลีก แต่ก็ถูกรากไม้รัดไว้แน่นจนขยับตัวไม่ได้ เขาพยายามดิ้นรนเพื่อหลุดพ้น แต่ยิ่งดิ้นรากไม้ก็ยิ่งรัดแน่นขึ้น ในขณะที่ความหวังเริ่มหมดลง เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบของมาลีอีกครั้ง นที อ่านไดอารี่ของฉัน นทีพยายามหยิบไดอารี่ของมาลีออกมา แม้จะพยายามด้วยความยากลำบาก เพราะถูกรากไม้รัดไว้แน่น เขาเปิดไดอารี่ไปยังหน้าสุดท้ายที่มาลีเขียน และเริ่มอ่านข้อความนั้นออกมาดังๆ ฉันไม่กลัวพวกมันอีกต่อไป ฉันรู้ว่าความรักและความกล้าหาญจะสามารถทำลายความมืดมิดได้ ฉันขอให้ทุกคนที่อ่านข้อความนี้ ได้โปรดปลดปล่อยฉันออกจากพันธนาการที่ไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อคำสุดท้ายถูกกล่าวจบ แสงสว่างเจิดจ้าก็ประทุขึ้นจากไดอารี่ มันส่องประกายออกมาราวกับดวงอาทิตย์กลางป่า แสงนั้นเข้มข้นจนทำให้วิญญาณร้ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด รากไม้ที่พันธนาการนทีก็เริ่มคลายตัว ไม่ ข้าไม่ยอม วิญญาณร้ายร้องลั่น แต่มันไม่มีทางต้านทานแสงแห่งความบริสุทธิ์และความรักได้อีกต่อไป มันค่อยๆ จางหายไปในแสงนั้น และในที่สุดก็สลายหายไปอย่างสมบูรณ์ เมื่อต้นไม้กลับสู่ความสงบ นทีเห็นเงาร่างของมารีปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอ มารียิ้มอย่างอบอุ่นและขอบคุณนทีด้วยน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม ขอบใจนะนที ตอนนี้ฉันสามารถพักผ่อนอย่างสงบสุขได้แล้ว มาลีกล่าวด้วยเสียงที่เต็มด้วยความสุข ก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆ จางหายไปในแสงสว่างนั้น นทีรู้สึกถึงความโล่งใจและความสงบที่แผ่ซ่านเข้ามาในใจ เขาได้ปลดปล่อยมาลีออกจากความทุกข์ทรมานและความมืดมิดที่เคยครอบงำเธอ และตอนนี้ความลับในอดีตก็ถูกเปิดเผยออกมาอย่างหมดจด เขากลับมาที่บ้านด้วยความรู้สึกเบิกบานใจ แม้การเดินทางครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและอันตราย แต่มันก็ทำให้เขาได้เรียนรู้ถึงพลังของความรักและความกล้าหาญที่สามารถเอาชนะความมืดมิดได้ นทีก้าวออกมาจากป่าและรู้สึกถึงแสงแดดอ่อนๆ ที่ส่องลงมาบนใบหน้า เขารู้สึกว่าตอนนี้ทั้งมาลีและพ่อของเขาได้พบกับความสงบสุขในที่สุด หลายวันต่อมา นทีได้จัดพิธีทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับมาลีและพ่อของเขา เขารู้ว่าพวกเขาได้ไปสู่สุคติแล้ว และไม่มีอะไรจะกักขังวิญญาณของพวกเขาได้อีกต่อไป นทีกลับมาทำงานศิลปะของเขาด้วยแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่เต็มไปด้วยแสงสว่างและความหวัง เขารู้สึกว่าชีวิตเขาได้เปลี่ยนไปตลอดกาล และไม่ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคใดในอนาคต เขาก็จะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยพลังของความรักและความกล้าหาญที่เขาได้ค้นพบจากการเดินทางมาครั้งนี้